สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะสำหรับวันนี้เป็น EP ที่ 40 นะคะ ผ่านมา 39 EP ที่ผ่านมานั้นเราคุยกันเรื่องเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ในการ plan ทริปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงเวลาฤดูกาลเทศกาลต่างๆ แล้วก็สถานที่เที่ยวประเภทต่างๆนะคะ แต่เราไม่เคยลงลึกลงไปว่า จังหวัดในแต่ละจังหวัดของญี่ปุ่นนั้นน่ะ แต่ละจังหวัดมีที่เที่ยวหรือว่าน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะ เป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะว่า เมื่อวันหนึ่งที่จะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในญี่ปุ่นเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยจังหวัดนางาซากิเป็นที่แรกนะคะ เนื่องจากมีความผูกพันเป็นการส่วนตัวกับที่นี้ แล้วก็ มีความชื่นชอบความเป็นธรรมชาติของจังหวัดในแถบนี้เป็นพิเศษนะคะสำหรับวันนี้ข้อมูลเกี่ยวกับนางาซากินะคะ ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งใน เกาะคิวชูนะคะ บางแหล่งข้อมูลก็จะบอกว่าคิวชูมีทั้งหมด 7 จังหวัดนะคะ แต่บางข้อมูลก็จะบอกว่า7+1นะคะ คือรวมโอกินาวาเข้าไปด้วย 7 ที่ว่านั่นคืออะไรบ้าง ก็คือฟุกุโอกะค่ะ ซากะ นางาซากิ คุมาโมโตะ โออิตะ มิยาซากิ คาโงชิมะนะคะ แต่ละจังหวัด จะมีลักษณะพิเศษต่างกันไป มีสถานที่ท่องเที่ยวเฉพาะของจังหวัดนั้นๆ เป็นที่ รู้จักหรือไม่รู้จักก็แตกต่างกันไปนะคะ บางจังหวัดเราอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเลยด้วยซ้ำไป แต่ว่ามันก็มี hidden gems อยู่ในแต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะคะ ขอเริ่มต้นด้วยนางาซากิค่ะ สำหรับข้อมูลวันนี้ขอบคุณข้อมูลจาก japanguide.com นะคะ และอีกหนึ่งแหล่งข้อมูลที่เอามาคุยกันอ้างอิงกันก็คือ hotels.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการจองโรงแรม ในที่ต่างๆนะคะ แต่ว่าเขามี section หนึ่งซึ่งเป็นข้อมูลในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะคะ ก็เอามาอ้างอิงกันค่ะ สำหรับนางาซากินะคะอยู่ในเกาะคิวชูนะคะ ถ้านับระยะทางจากโตเกียวก็จะประมาณ 1,230 กิโลเมตร โดยทางรถยนต์นะคะ แต่ปกติแล้วก็จะ ไม่คงน้อยคนนักที่จะเดินทางจากโตเกียวมา ที่นางาซากิโดยรถยนต์นะคะ เพราะว่าการ คมนาคมของญี่ปุ่นเขาค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ อย่างสมมติว่าของเราที่เป็นคนไทยเนี่ย ถ้าเราจะไปเที่ยว Nagasaki เป็นการพิเศษนะคะเฉพาะเจาะจงเนี่ยเราก็ต้องลงที่สนามบินฟุกุโอกะนะคะซึ่งมีสายการบินหลายสายการบินไปลงอยู่นะคะแล้วก็ อาจจะเที่ยวแบบควบรวมไปในเกาะคิวชูทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทั้ง เบปปุยูฟูอินคุมาโมโตะเบปปุไม่ใช่จังหวัดนะคะเบปปุจะเป็นชื่อเมือง ออนเซ็นยูฟูอินก็เป็นหมู่บ้านยูฟูอินอยู่ในจังหวัดโออิตะนะคะซึ่งอยู่ในคิวชูเหมือนกัน แล้วก็ Nagasaki ก็จะเป็นจังหวัดนะคะ สำหรับเราคนไทยเนี่ยเราเวลาเราเอ่ยถึง Nagasaki เนี่ยส่วนใหญ่จะรู้จัก Nagasaki ในแง่ของการเป็นเมืองที่ถูกถล่มด้วยระเบิดนิวเคลียร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้มีแบบ passion อะไรที่จะไปที่นี่เท่าไหร่แต่จริงๆแล้วในความเป็นเมืองในชนบทของญี่ปุ่นเนี่ย Nagasaki มีอะไรอยู่มากมายนะคะมีหลายแง่มุมที่จะเล่าต่อไปนี้ เพื่อให้ทราบว่า Nagasaki นั้น น่าท่องเที่ยวยังไงบ้างนะคะ สำหรับการเดินทางจากฟุกุโอกะสมมุติเราไปลงสนามบินฟุกุโอกะก็ไป Nagasaki ได้โดยทางรถไฟนะคะ ปีที่แล้วเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วมีการขยายเส้นทางชินคันเซ็น เดิมก่อนหน้านั้นเนี่ยชินคันเซ็นยังไปไม่ถึง Nagasaki นะคะจะไปจากฮากาตะหรือฟุกุโอกะเนี่ยได้เส้นทางเดียวก็คือโดยทาง รถไฟ Limited Express ขบวนที่ชื่อว่าคาโมเมะนะคะแล้วก็วิ่งเลียบทะเลไปแล้วเป็นเส้นทางที่สวยมากแต่อาจจะแบบ รถไฟจะสั่นๆนิดหน่อยเนื่องจากมันมีความคดเคี้ยวพอสมควรนะคะ แล้วก็ ไปถึงสถานีนางาซากิ station เลยแต่ว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยชินคันเซ็นได้ขยายมานะคะแต่ว่าจะไม่ได้ออกจากฮากาตะโดยตรงจะไปต่อที่สถานีทาเคโอะออนเซ็นจากฮากาตะนะคะนั่งคาโมเมะนั่นแหละไปลงที่สถานีทาเคโอะออนเซ็นแล้วก็เปลี่ยนเป็นชินคันเซ็นที่สถานีนั้นนะคะ รวมทั้งสิ้นน่ะทั้ง route จากฮากาตะมาถึงนางาซากิเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะก็มาถึงสถานีนางาซากิ station ซึ่งเป็นสถานีกลางของจังหวัด นะคะอยู่ตรงกลางเมืองเลย และหลังจากนั้นก็สามารถจะท่องเที่ยวได้โดยทางไม่ว่าจะเป็นทางรถเมล์ประจำทางหรือว่าจะเป็นรถรางก็ได้นางาซากิเป็นอีกเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะที่มีรถรางวิ่งอยู่จนในปัจจุบันนี้แล้วก็ใช้เป็นเส้นทางในชีวิตประจำวันของคนจริงๆนะคะวิ่งผ่านหลายหลายจุดนะคะจากเหนือไปใต้จากตะวันออกไปตะวันตกอะไรทำนองนั้นนะคะค่อนข้างจะ ครอบคลุมพอสมควร แล้วก็สะดวกสบายมากนะคะราคาย่อมเยาวนะคะ1ครั้งในการขึ้นลงเนี่ยราคา140เยนนะคะแล้วก็มีตั๋วเหมา1วันราคา600เยนขึ้นลงกี่รอบก็ได้สำหรับนักท่องเที่ยวก็จะสะดวกหน่อยในการใช้ตัว พาสของ Tram Pass นะคะ สำหรับการ ที่ เราจะมาพูดว่านางาซากิเป็นเมืองที่น่าสนใจเนี่ยน่าสนใจยังไงลองมาฟังต่อดูนะคะ ประการแรกที่นางาซากิเป็นเมืองที่น่าสนใจสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือว่านางาซากิเป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ นะคะ จากการเป็นเมืองที่ ถูกระเบิดนิวเคลียร์นะคะ ปรมาณูลงเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมปี 1945 เนี่ย นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ จุดที่มีการระเบิดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ recover ตัวเองมามากมายพอสมควรแล้วแต่บาดแผลเนี่ยก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้น เรื่องเล่าต่างๆนะคะของเมืองในฐานะที่เป็นเมืองที่ ถูกถล่มด้วยระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยก็จะ เป็นที่รู้จักและเป็นที่จดจำกันตลอดเรื่อยมานะคะจาก ในประวัติศาสตร์เลยนะคะก็ เป็นเมืองที่มีเรื่องเล่านะคะเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวค่ะยังมีเรื่องอื่นอีกนะคะเดี๋ยวลองติดตามต่อไป นอกจากนี้จุดที่2หรือว่าประเด็นที่2ที่ทำให้นางาซากิน่าสนใจก็คือว่าเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ แน่นอนที่สุดเป็นเมืองในต่างจังหวัดนะคะความเป็น หรูหราไฮโซเนี่ยมันก็น้อยกว่าโตเกียวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ที่มากกว่าก็คือ เป็นความหลากหลายของผู้คน หรือวัฒนธรรมที่มันหล่อหลอมมาเป็นนางาซากิจนในทุกวันนี้นะคะเนื่องจากเราเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งใน EP ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่อง ไชน่าทาวน์นะคะจำได้ไหมเอ่ย ใน EP ก่อนหน้านั้นเมื่อช่วง ตรุษจีนที่ผ่านมาเมื่อประมาณปลายเดือนมกราคมนะคะที่เรา launch ตัว EP นั้นมาเนี่ย นางาซากิเป็นหนึ่งในไชน่าทาวน์ที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นนะคะเป็น top เป็นตัว top เลยนะคะ ซึ่งมีไชน่าทาวน์ที่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นกิจจลักษณะเลยไม่ใช่ว่าเป็นแค่ร้านขาย อาหารจีนเท่านั้นไม่ใช่นะคะเป็นย่านไชน่าทาวน์เลยนะคะซึ่ง มีรกรากของความเป็นจีนจริงๆอยู่ในเมืองนะคะเนื่องจากเดิมเนี่ยเป็น trading port เป็นท่าเรือที่ทำการค้า ระหว่างประเทศนะคะรับพ่อค้าจากจีนเข้ามาในสู่ญี่ปุ่นในช่วงที่ ญี่ปุ่นนั้นปิดประเทศนะคะ ประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นค่อนข้างจะหลากหลายและขึ้นลงอย่าง ขึ้นเยอะและลงต่ำนะคะก็ ช่วงที่ปิดประเทศก็จะเป็นช่วงที่ตัดขาดจากทุกสิ่งอย่างนะคะจากโลกภายนอกหมดเลยยกเว้นนางาซากิซึ่งเป็น port เดียวเป็นท่าเรือเดียวที่เปิดรับ พ่อค้าจากต่างชาติเข้ามาสู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะหนึ่งในนั้นก็คือพ่อค้าจีน นะคะ นอกจากนั้นยังเป็น กลุ่มพ่อค้าหรือกลุ่ม กลุ่ม นักเดินทางจาก ยุโรปนะคะจากท่าตะวันตกเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นโปรตุเกส กับฮอลันดาหรือดัตช์นะคะซึ่งเข้ามาทางนางาซากิแล้วก็มีเมื่อเข้ามาแล้วเขาก็มาใช้ชีวิตอยู่เขาก็มีหมู่บ้านแล้วก็อาจจะมีตั้งรกรากอยู่บ้างเพราะฉะนั้นก็ นางาซากิจึงเป็นที่รวมแห่งวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นญี่ปุ่นแบบโบราณนะคะญี่ปุ่นแบบชนบทบวกจีนบวกโปรตุเกสบวกดัตช์นะคะเข้าไป มีความหลากหลายนะคะ จุดที่3ประเด็นที่3ก็คือว่านางาซากิเป็นเมือง ติดทะเลนะคะญี่ปุ่นเป็นเมืองติดทะเลอยู่เยอะละค่ะแต่ว่านางาซากิเป็นเมืองที่ติดทะเลและมีเกาะน้อยๆที่เป็นเกาะบริวารและสังกัดอยู่ในจังหวัดนางาซากิแล้วก็เป็นจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเพราะนั้น นอกจากการเที่ยวนางาซากิบนฝั่งแล้วเนี่ยก็ยังมีจุดที่เป็นท่องเที่ยวออกไปยังเกาะต่างๆอีกด้วยด้วยความสะดวกสบายโดยเฟอร์รี่นะคะ ประเด็นที่4นะคะที่ Nagasaki เป็นที่น่าสนใจก็คือ อีกเรื่องหนึ่งของมุมประวัติศาสตร์ของนางาซากิหรือประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ที่เกี่ยวเนื่องกับนางาซากิก็คือ นางาซากิเป็นแหล่งของการรับ ศาสนาคริสต์เข้ามาในประเทศเป็นครั้งแรกนะคะเมื่อปีคริสตศักราชประมาณ 1,500 กว่าๆนะคะก็ มาพร้อมๆกับพวกพ่อค้าที่เข้ามาค้าขายในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็ มี นักบวชนะคะมิชชันนารีก็เข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในนางาซากิเป็นที่แรกนะคะแล้วก็ช่วงนั้นก็ ด้วยความที่ มีการแพร่หลายมากขึ้นนะคะทางการก็มีการ มีความกังวลที่ว่าศาสนาคริสต์จะมาเผยแพร่และจะมีมาอิทธิพล กับประเทศมากเกินไปก็เลยมีการปราบปรามอย่างโหดร้ายนะคะซึ่งเรื่องการปราบปราม ศาสนาคริสต์ในนางาซากิเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องห้ามเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากพูดถึงนะคะหลายๆคริสตศาสนิกชนในช่วงนั้นนะที่รับอิทธิพลแล้วก็นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยต้องไปหลบไปแอบหรือว่าแม้กระทั่งการปลอมตัวว่าตัวเองไม่ได้เป็นคริสต์นะคะซึ่งเป็นช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่โหดร้ายและเขาไม่อยากจะพูดถึง นะคะจนผ่านมากระทั่งทุกวันนี้เนี่ยเมื่อโลกเสรีมากขึ้น ความเสรีภาพในการนับถือศาสนาเนี่ยก็มีแล้วแต่ว่า เรื่องในอดีตตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีส่วนหนึ่งก็ยังเก็บงำไว้เป็นความลับนะคะอันนี้เป็นเรื่องเล่าในมุมหนึ่งในเชิงของศาสนานะคะที่นางาซากิ จุดที่ 5 หรือประเด็นที่ 5 ที่ทำให้นางาซากิมีความน่าสนใจก็คือว่า นางาซากิมี theme park นะคะหรือว่าสวนสนุกนะคะที่ขึ้นชื่อระดับประเทศเลยนะคะ theme park นั้นชื่อว่า Huis Ten Bosch นะคะเป็นสวนสนุกประเภทหนึ่งนะคะมีเครื่องเล่น มีการจัดสวนเป็นธีมต่างๆแล้วก็ที่ดังและมีชื่อเสียงคือเป็นสวนดอกไม้ดอกทิวลิปนะคะซึ่งสวยงามมาก นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยัง มี character จากเรื่อง One Piece นะคะที่มีการแสดงอยู่ในสวน Huis Ten Bosch ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น การมีสวนสนุกในจังหวัดนะคะก็ถือเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้ง local ชาวญี่ปุ่นเองเขาก็มากัน แล้วก็ นักท่องเที่ยวจากต่างชาติก็ไปเที่ยวกันอย่างคนไทยนี่ก็นิยมไปเที่ยวกันนะคะ Huis Ten Bosch ราคาเข้าสวนสนุกที่นี่ไม่แรงนะคะไม่แรงเหมือนสวนที่ดังๆในโตเกียวนะคะ ประเด็นที่ 6 ก็คือว่า Nagasaki เป็นเมืองที่อยู่บนเกาะคิวชูนะคะแต่ว่า ด้วย ภูมิศาสตร์ของเกาะคิวชูเนี่ยยังมีภูเขาไฟที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ในจังหวัด Nagasaki เองก็มีแหล่งของภูเขาไฟที่ ยังมีการปะทุอยู่บ้างนะคะแล้วก็ มีแหล่งออนเซ็นมีแหล่งของ hot spring นะคะ ก็ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ มีที่พักแบบออนเซ็นแบบแช่น้ำพุร้อนอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ สู้ที่อื่นได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ Nagasaki ยังเป็นเมืองที่ มีวิวยามค่ำคืนที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นด้วยนะคะในบรรดาที่เป็น night view ที่สวยๆก็จะอย่างเช่นฮาโกดาเตะนะคะโกเบนะคะบนเขาร็อกโกอย่างนั้นนะคะที่ Nagasaki ก็จะเป็นเขาอินาซายามะนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ที่ที่มีวิวตอนกลางคืนที่สวยงามมากติดอันดับของประเทศนะคะ นอกจากนี้ประเด็นที่8นะคะก็คือเป็นประเด็นที่ Nagasaki อย่างที่บอกแล้วว่ามีเกาะลูกนะคะมีเกาะลูกที่เป็นบริวารของจังหวัด Nagasaki เกาะหนึ่งที่เป็นเกาะลูกแล้วมีชื่อเสียงมากของ Nagasaki ก็คือ เกาะกุนคันชิมะ นะคะกุนคันจิมะหรือเกาะฮาชิมะ Island เกาะฮาชิมะนะคะคนไทยจะรู้จัก ในชื่อของฮาชิมะโปรเจกต์ หรือว่าเป็นเกาะร้างเกาะผีสิง นะคะเกาะนี้จะมีประวัติความเป็นมาคือเป็นเกาะที่ เครือ Mitsubishi Corporation นะคะได้สัมปทานในการไปทำเหมืองแร่ถ่านหิน นะคะในสมัยที่ ถ่านหินยังเป็นที่ เป็นพลังงานหลักในการ สร้างกระแสไฟฟ้าอยู่ในสมัยนั้นนะคะแล้วก็ณขณะนั้นเนี่ยตัว กุนคันชิมะก็เป็นเกาะที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะแล้วก็มีทุกสิ่งอย่างมีความเจริญทุกอย่างบนเกาะนะคะคนก็ไปอยู่กันเนื่องจากไปทำงานในเมือง นะคะมีทุกอย่างเลยค่ะ entertainment ต่างๆก็มีโรงเรียนก็มีสถานศึกษาต่างๆมีหมดนะคะ จนมาวันหนึ่งเมื่อ ถ่านหินเนี่ยลดความสำคัญลงนะคะในฐานะที่เป็นแหล่งพลังงานของโลกก็ ความหนาแน่นของประชากรก็ลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งทุกวันนี้กุนคันชิมะหรือฮาชิมะไอแลนด์เนี่ยกลายเป็นเกาะร้าง นะคะแล้วก็ห้ามคนเข้าเนื่องจากเมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ยเกาะเนี่ยถูกพายุไต้ฝุ่นขนาดใหญ่นะคะถล่มที่เกาะทำให้โครงสร้างของสิ่งปลูกสร้างที่อยู่บนเกาะเนี่ยมีความอันตรายแล้วก็พังลงไปเยอะ ทำให้ทางการห้ามคนเข้าไปในเกาะโดยเด็ดขาดนะคะตอนนี้จะเข้าได้เฉพาะที่เป็นทัวร์โดยการนำทัวร์ของ ทางผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นแล้วก็ต้องออกมาไม่สามารถจะพักได้นะคะนั้นก็เป็นเกาะหนึ่งซึ่งเป็นไฮไลท์ในการท่องเที่ยวนะคะอันนี้เป็นมรดกโลกด้วยนะคะได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไปแล้วนะคะ8จุด นะคะที่ทำให้ตัว Nagasaki นะคะเป็นจุดที่ ควรจะไปนะคะในฐานะที่เป็น จุดท่องเที่ยวหนึ่ง ในจังหวัดคิวชูนะคะ8ประเด็นด้วยกันอย่างที่กล่าวไปแล้วสำหรับใน8ประเด็นที่พูดมาทั้งหมดนี้ถ้าจะไปเที่ยวที่ Nagasaki จะไปเที่ยวที่สถานที่ ที่ไหนบ้างนะคะอันนี้ก็ list มาตามที่ทาง hotels.com ได้ทำข้อมูลไว้นะคะว่า เขาแนะนำว่า10ที่นะคะ10สถานที่ ที่ควรไปที่ควรค่าแห่งการไปเยี่ยมชมของ Nagasaki ที่แรกก็คือเป็น Peace Park นะคะก็คือเป็นจริงๆเป็นจุดศูนย์กลางที่ระเบิดปรมาณูถูกทิ้งลงมาตอนที่ถูกถล่มนะคะเป็นจุดศูนย์กลางเลยอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น epicenter นะคะ ก็เสียหายสูงสุดก็จุดนี้แล้วก็บูรณะมาจนกลายเป็น Peace Park นะคะมีรูปปั้นคล้ายๆเป็นเทพแห่งเสรีภาพนะคะยกมือขวาขึ้นด้านบนอากาศแล้วก็ยกมือซ้ายไปทางด้านซ้ายนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความ แห่งสันติภาพนะคะเพื่อรณรงค์ให้การ ไม่ใช้ความรุนแรงหรือไม่ใช้ ระเบิดนิวเคลียร์ที่ไหนอีกเลยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามในโลกนี้นะคะอันนี้ก็เป็น Peace Park นะคะอยู่กลางเมืองเลยนะคะ จุดที่2ที่แนะนำให้ไปก็คือจะเป็น ไชน่าทาวน์นะคะเรื่อง ไชน่าทาวน์ เราเคยมีพูดรายละเอียดไปแล้วใน EP ที่เป็นเรื่องของ ไชน่าทาวน์ นะคะ ไชน่าทาวน์ ที่ Nagasaki ก็จะมีอาหารที่เป็น signature ของ ไชน่าทาวน์ ที่นี่ก็คือเป็นจัมป้งกับซาราอุด้งนะคะจัมป้งก็จะคล้ายๆราดหน้าแต่น้ำใสๆหน่อยนะคะ น้ำไม่ข้นน้ำไม่มีแป้งเหนียวๆนะคะส่วนซาราอุด้งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนราดหน้าแต่น้ำจะแห้งกว่าแล้วก็เหนียวกว่านะคะรสชาติก็จะเป็นซีฟู้ดทั้งหลายแหละแล้วก็ผักเยอะๆนะคะอันนี้เป็นจัมป้งกับซาราอุด้งซึ่งเป็นอาหารประจำ จังหวัดนางาซากิแล้วก็เป็นอาหารที่เป็นอาหารจีนนะคะที่ขายกันอยู่ ในทุกที่ในนางาซากินะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในไชน่าทาวน์นะคะไชน่าทาวน์เขาก็เรียกว่ามีชื่อเรียกว่าชินจิไชน่าทาวน์นะคะรถรางผ่านค่ะไปเที่ยวกันได้นะคะ จุดที่3ก็จะเป็นอินาซายาม่าพาร์คนะคะMount อินาสะนะคะชื่อภูเขาหรือว่าเป็นเนินเขาเนี่ยชื่อว่าอินาสะนะคะส่วนอินาซายาม่าพาร์คเนี่ยก็จะเป็นสวนที่อยู่บนเขาแล้วก็สามารถจะชมวิวได้ทั้งกลางวันและกลางคืนถ้าเป็นวิวกลางวันก็จะเห็นตัวอ่าวและเห็นตัวท่าเรือจะเห็นตัวเกาะนางาซากิอย่างชัดเจนนะคะแต่ถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็นแสงสีในยามค่ำคืนเป็นวิวกลางคืนของตัวเมืองนางาซากิหรือ เป็นอ่าวนะคะเป็นท่าเรือนะคะก็จะสวยงามอีกไปอีกแบบหนึ่งกลางวันกับกลางคืนก็ถ้ามีโอกาสก็ขึ้นไปดูทั้งสองเวลาเลยก็ได้นะคะสำหรับอินาซายาม่าพาร์ค จุดที่4จะเป็น Atomic Bomb Museum นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดง ไทม์ไลน์แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆร้อยเรียงนะคะทั้ง before and after ของเมืองนางาซากิ ก่อนและหลังที่ถูกถล่มนะคะแล้วก็สภาพของเมืองในขณะนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบความหดหู่ก็อาจจะข้ามไปดูเฉพาะสิ่งที่สามารถจะดูได้นะคะเพราะว่า ในภาพในสิ่งที่จำลองขึ้นมามันค่อนข้างจะหดหู่มากนะคะก็แต่ว่ามันก็จะมีส่วนอื่นที่สามารถจะดูได้เช่นกันก็เป็นสิ่งที่ควรจะเรียนรู้นะคะเราเก็บประสบการณ์ที่ เลวร้ายนะคะมาเป็นสิ่งที่สอนใจเราในปัจจุบันไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะคะ อันนี้คือจุดที่4จุดที่5จะเป็นจุดที่เรียกว่าเดจิมา เดจิมาจะเป็นเกาะจำลอง เขาจะเรียกว่าเป็น man made island นะคะเป็นโซนละกันมันเรียกเป็นโซนแต่เป็นเกาะนะคะเป็นที่อยู่เป็น กลุ่มที่อยู่ของ พ่อค้าชาวดัชและโปรตุเกสที่ทางการเนี่ยเขาจัดสถานที่ให้อยู่ ในโซนนั้นนะคะแล้วก็จะมีความเป็นอยู่ของเขา ให้เห็นนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ เป็นลักษณะของ เป็นสถานที่ที่จัดให้อยู่โดยเฉพาะเนื่องจากว่าเวลาที่มีคนต่างชาติเข้ามานะคะในโซนในหมู่ของคนญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็มีความกังวลว่า จะมามีอิทธิพลเหนือชาวบ้านนะคะก็เลยมีการจัดให้เป็นหมู่บ้านต่างหากสำหรับชาว ที่เป็นพ่อค้าชาวดัชกับชาวโปรตุเกสในสมัยที่เขาเข้ามาค้าขายนะคะ อันนี้ก็ชื่อว่าเดจิมานะคะก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นฝรั่งนะคะ อยู่ทั่วไปค่ะว่าเป็นจุดที่ พวกต่างชาติเขาอยู่กันนะคะสำหรับการทำงานในฐานะที่เป็นพ่อค้านะคะ จุดที่ 6 จะชื่อว่าสุวาจินจะหรือว่าสุวะ Shrine นะคะศาลเจ้าที่ชื่อว่าสุวะนะคะเป็น ศาลเจ้าชินโตที่ใหญ่มากนะคะของนางาซากิแล้วก็ในเทศกาลประจำปีของนางาซากิที่มีการแห่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลเจ้าสุวาจินจะเนี่ยออกมาเพื่อให้ผู้คนได้สักการะนะคะและมีขบวนแห่นู่นนี่นั้นเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองเนี่ยในเดือนตุลาคมนะคะชื่อว่า โอกุนจินะคะ ชื่อเทศกาลเขาเรียกว่าโอกุนจินะคะทุกคนจะรู้จักกันในชื่อนี้นะคะแล้วก็ เป็นที่ตั้งตารอคอยของชาวบ้านต่างๆนะคะเพราะเป็นเทศกาลสำคัญประจำเมืองเลยก็ว่าได้นะคะอันนี้คือจุดที่6นะคะเป็น shrine เป็นศาลเจ้านะคะ จุดที่ 7 จะเป็นอิโอจิมะอิโอจิมะจะเป็นเกาะนะคะเป็นเกาะเล็กๆที่เอาไว้พักผ่อนเนื่องจากเป็นมีภูมิทัศน์ที่สวยงามมีหาดทรายที่สวยงามนะคะแล้วก็มีออนเซ็นมี hot spring นะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของพักผ่อนหย่อนใจของ คนในท้องถิ่นนะคะก็อาจจะไม่ได้หรูหราเป็นหาดทรายที่ใหญ่โตสวยงามมากๆจัดเหมือนภูเก็ตเลยอย่างเงี้ยบ้านเราอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะคะก็เป็นหาดทรายสไตล์ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับครอบครัวนะคะอันนี้เป็นจุดที่ 7 จุดที่ 8 จะเรียกว่า Clover Garden นะคะ Clover Garden ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่ากลาบ้าเอ็นนะคะเป็นสวนค่ะเป็นสวนที่ สวยงามอยู่บนเนินเขาอะนะคะแล้วก็ ต้องเดินขึ้นไปบนเนินนิดหนึ่งแล้วก็มองลงมาเนี่ยก็จะเห็น ทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะซึ่งตัว Clover Garden เนี่ยจะเป็น ตัวอาคารหลักบนนั้นจะเป็นแมนชั่นของ พ่อค้าชาวต่างชาติ ที่เคยตั้งรกรากอยู่ที่นางาซากินะคะเป็นแมนชั่นใหญ่ๆเป็นวิลล่าใหญ่ๆเลยค่ะแล้วก็ตกแต่งด้วยสวนสวยงามเป็นสวนสไตล์ก็ฝรั่งฝรั่งนะคะมีดอกไม้สวยงามเลยนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่คนจะ ไปชมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวสถาปัตยกรรมของตัวแมนชั่นเองหรือว่าเป็นตัวสวนเองนะคะก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ จุดที่ 9 ค่ะจะเป็นศาลเจ้าอีกศาลเจ้าหนึ่งนะคะซึ่งเป็นศาลเจ้าที่บูชา นักปราชญ์จีนชื่อดังนะคะก็คือขงจื้อนะคะซึ่ง ศาลเจ้าที่นับถือหรือเป็นที่บูชาขงจื้อเนี่ยจะมี ไม่ได้พบเจอกันเยอะนักนะคะในญี่ปุ่นนะคะแล้วก็นางาซากิเป็นที่หนึ่งที่มีศาลเจ้านี้อยู่นะคะซึ่งหายากนะคะไม่ได้มีเยอะในญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เลยเป็นสถานที่ที่เป็นที่แนะนำกันนะคะก็ถ้าใครศรัทธาแนวคิดนะคะ ของขงจื้อนะคะซึ่งเป็นนักปราชญ์ของจีนที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็ไปไหว้กันได้นะคะสำหรับ เขาชื่อภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Nagasaki โคชิเบียว Confucius Shrine Confucius ก็คือขงจื้อนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวศาลเจ้านะคะ จุดที่10นะคะซึ่งเป็นจุดที่ เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งสะท้อนของวัฒนธรรมของ ต่างชาติที่หลงเหลืออยู่ใน Nagasaki นะคะก็คือ Hollander Slope หรือโอลันดาสกะ นะคะหรือว่าเป็น เนินฮอลันดา นะคะเนินดัตช์นะคะซึ่งเป็นเขาเป็นที่เนินนะคะเป็น slope นะคะแล้วก็เป็นถนนขึ้นไปแล้วก็จะเป็นหมู่ บ้านพักแล้วก็จะเป็นทั้ง บ้านสไตล์ดัตช์นะคะแล้วก็เป็นทางหินทางที่ปูด้วยหินอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความเป็นฝรั่งอยู่นะคะเป็นชุมชนฝรั่งนะคะซึ่งอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุมชนที่เดิมเนี่ย มีผู้อยู่อาศัยที่เป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาค้าขายอยู่ในเมืองนางาซากิอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังหลงเหลือความเป็นแบบนั้นอยู่นะคะมีบ้านหลายบ้านที่ถ้าเราเดินผ่านไป ใน slope เนี้ยนะคะในย่านนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นบ้านที่เป็นออกสไตล์ฝรั่งฝรั่งนะคะเป็นยุโรปหน่อยนะคะแล้วก็หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบผสมกันนะคะระหว่างญี่ปุ่นกับ ทางยุโรปเข้าด้วยกันนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่ง ถึงบอกได้ว่าเป็นอะไรที่นางาซากิเป็นมีความผสมผสานในหลายๆวัฒนธรรมเข้าด้วยกันนะคะมีทั้งจีนมีทั้งยุโรปนะคะมีทั้งญี่ปุ่นเองนะคะแล้วก็ อันที่ไม่ได้อยู่ใน list นะคะก็แต่ว่าอยากแนะนำก็คือมีสะพานแว่นตาที่ดังๆของนางาซากินะคะเป็นสะพานหินที่เป็นรูปมองจากด้านข้างแล้วจะเป็นแว่นตาซึ่งตัวส่วนโค้งๆที่เป็นอาร์ค ของสะพาน2ช่วงเนี่ยเมื่อสะท้อนลงไปในน้ำแล้วจะเห็นเป็นแว่นตากลมๆนะคะแล้วก็อันนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะแล้วก็ในนางาซากิเองมีเนื่องจากเป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์ในสมัยโบราณนะคะเป็นที่ที่ศาสนาคริสต์เนี่ยเข้ามาเผยแพร่เป็นที่แรกของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ มีประวัติความเป็นมาที่เกี่ยวพันอยู่กับ Christianity อยู่เยอะนะคะมีเรื่องเล่าต่างๆอย่างที่เล่าไปแล้วนะคะ ใน Nagasaki ก็เลยมีโบสถ์ที่สวยๆอยู่หลายที่นะคะ อย่าง โบสถ์ที่มีชื่อเสียงก็คือโอระ Church นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นโบสถ์หนึ่งซึ่งเขาก็ไปเที่ยวกันนะคะถ่ายรูปกับสถาปัตยกรรมของโบสถ์ที่สวยงามนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่แนะนำให้รู้จักนะคะ เมืองที่เป็นที่รัก อีกเมืองหนึ่งนะคะ เป็นเมืองที่ ไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ชอบนะคะ ในความ slow life ของเมืองนะคะ แต่ก็มีอะไรน่าค้นหาอยู่หลายแง่หลายมุม ทั้งในแง่ทั้งธรรมชาติ และในแง่ของ ความผสมปนเปของวัฒนธรรม กลิ่นอายของความเป็นฝรั่ง แล้วก็ภูมิสถาปัตย์นะคะ landscape ของเมืองเนี่ยมันสวยนะคะ เมืองที่จะสวยๆแบบนี้เนี่ย ที่คล้ายๆกันโดยส่วนตัวคิดว่าคล้ายกับเมืองฮาโกดาเตะ ถ้าใครชอบเมืองฮาโกดาเตะที่ฮอกไกโดนะคะ ก็น่าจะชอบเมืองนางาซากิด้วยเช่นกัน ฝากไว้นะคะ วางแผนไปเที่ยวคิวชูครั้งต่อไป บรรจุ นางาซากิเข้าไว้ใน list ด้วยนะคะ อย่าลืมอย่าข้ามไปนะคะ ไปเบปปุ ไปยูฟูอิน ไปคุมาโมโตะนะคะ อย่าลืมนางาซากิด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ แล้วก็ติดตามในครั้งต่อไปนะคะ จะนำเมืองไหนมาคุยมาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ ก็ลองติดตามดู วันนี้สวัสดีค่ะ